พระแก้วหลวงพ่อเจียง วัดเจริญสุขาราม สมุทรสงครามรุ่นแรก สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระเป็นพระเนื้อแก้วนะครับ เป็นพระของหลวงพ่อเจียงนะครับ หลวงพ่อเจียงท่านก็เป็นพระใน แถบ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ชายทะเลนะครับ ก็ถือว่า ในช่วงท่านเกิดปีสอง สองสี่สองห้านะครับ ซึ่งแถวนั้นก็ถ้าในช่วงปีนั้นก็ถือว่ายังไม่เจริญนะครับ เป็น เป็นชนบทเป็นต่างจังหวัดนะครับ แล้วท่านก็ได้ ได้บวชที่วัดเจริญสุขารามนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นเจ้าอาวาส ระหว่างที่บวชนะครับ ท่านก็ได้ไปเรียนวิชาจากหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะครับ แล้วก็ได้วิชา มานะครับ แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ท่านอยู่พัฒนาวัดนะครับ จน จนเจริญอย่างทุกวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ เอ่อ ท่านก็เจริญขึ้นเป็นลำดับนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ได้สมณศักดิ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เจริญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย ได้เป็นถึงพระราชาคณะนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยก็ถือว่า เอ่อระดับ ผู้นำประเทศนะครับ ก็คือจอมพลผินชุนหวันในสมัยนั้นนะครับ ก็ นับถือแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านด้วย สำหรับพระแก้วรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ท่านที่ต่างประเทศ ได้ทำมาถวายนะครับ ช่วงปี สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ จำนวนประมาณ สามร้อย องค์ นะครับ ก็มี มี เอ่อ มีการเล่าขานในหมู่ลูกศิษย์นะครับ ว่าระหว่างที่ปลุกเสกเนี่ย หลวงพ่อท่านก็เอาพระเนี่ยเอาใส่ในบาตรนะครับ แล้วก็วางมือที่บาตรเพื่อที่จะอธิษฐานจิตนะครับ ระหว่างที่ปลุกเสกเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ยิน ได้ยินเสียงแก้วกระทบกันนะครับ ก็สันนิษฐานว่า พระที่อยู่ในบาตรนะครับ วิ่งวนกันไปนะครับ โดยที่บาตรไม่ขยับนะครับ โดยที่ ลองชมดูนะครับ พระเนื้อแก้วที่ลูกศิษย์ท่าน สร้างถวาย งานค่อนข้างปราณีตนะครับ เป็นงานหล่อแก้วจากอิตาลีนะครับ ตะเข็บก็ไม่ได้คมอะไรนะครับ เรียบเนียนนะครับ แก้วนี่ก็จะหล่อได้ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นงานเมืองนอก เออ เขาว่าบางท่านว่าจะไม่มีฟองอากาศ แต่ว่าจากอย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้จะมีฟองอากาศอยู่สองฟอง นะครับ ผมเรียกว่า เนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเห็นฟองอากาศหนึ่งฟอง แล้วก็ตรงตรงกลางเศียรนะครับ แล้วก็มี ตรงลำตัวหน้าอกอีกหนึ่งฟองนะครับ ก็ถือว่าอนุโลมได้นะครับ ว่ากระบวนการผลิต สามร้อย องค์เนี่ย ก็เป็นไปได้ว่า จะมีฟองอากาศบ้างนะครับ แต่ว่าก็มีแค่องค์หนึ่งก็มีสองไม่เกิน สามสี่ ฟองนะครับ มีได้นะครับ เอาว่าผมพิจารณาเนี่ยจะพิจารณาดูที่ ที่ผิวนะครับ ที่ผิวแล้วก็ จะสังเกตว่า ผิวของท่านผิวของพระแก้วเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆคล้ายๆมะม่วงสุกนะครับ ที่ที่สุกได้ที่แล้วจะมันจะดูเหี่ยวๆนิดนึงนะครับ เหี่ยวๆแนวแนว เอ่อแนวแนวตั้งเนี่ยนะครับ จะดูเหี่ยวๆเหมือนมะม่วงสุก นะครับ ผิวแก้วจะไม่ได้ตึงมากนะครับ จะดูเหี่ยวๆนิดนึง นะครับ โดยเฉพาะ ดูตรงบัวนะครับ บัวก็จะทำเป็นเหลี่ยม นะครับ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยม และจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ จะเป็นที่ตะเข็บข้างนะครับ ที่เขาประกบคิมมานะครับ ด้านข้างตรงเศียรท่านเนี่ยนะครับ จะเป็นจุดหนึ่งจุดนะครับ ตรงกลางเศียรเลย นะครับ หนึ่งจุด แล้วก็หัวหัวไหล่อีกหนึ่งจุด นะครับ หัวไหล่ตรงนี้นะครับ จะเป็นทุกองค์นะครับ สองจุดนี้นะครับ แล้วโดย แล้วพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงตะเข็บข้างเนี่ยครับ ไล่ลงมานะครับ ตะเข็บจะค่อนข้างมนนะครับ เนียนมนตรง นะครับ ไล่ลงมาตรงหน้าตักนะครับ ลักษณะของตะเข็บเนี่ยจะเป็นขยักนะครับ ระหว่างตะเข็บที่ตัวองค์พระกับตะเข็บที่หน้าตักนะครับ รวมถึงฐานบัวนะครับ จะมีขยักอยู่ตรงหน้าตักหนึ่งขยักนะครับ ขยักเป็นบันไดนะครับ คือตะเข็บไม่ตรงกันนะครับ ระหว่างตะเข็บ ตะเข็บที่ตัวลำแขนกับตะเข็บที่หน้าขา นะครับ จะมีรอยขยัก ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ จะมีรอยขยักเป็นบันไดอยู่นะครับ ลักษณะของขยักเนี่ย นะครับ หนึ่งขยัก ก็เป็นจุดสังเกตนะครับว่าของ ของรุ่นหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ก้นเนี่ยก้นก็ค่อนข้างเก็บงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีลักษณะของใส นะครับ ใสๆ เก็บงานเรียบร้อย ลูบไปก็เรียบนะครับ เรียบ ถ้าเป็นรุ่นสองจะเป็นฝ้านะครับ ค่อนข้างเป็นฝ้า จะเป็นฝ้าคือสักๆมือนิดหน่อยนะครับ แต่รุ่นแรกเนี่ยจะเป็น จะใส นะครับ แล้วรุ่นสองเนี่ยก็จะบางกว่า มือก็จะวางไม่เหมือนกันนะครับ สีเขียวก็จะอ่อนกว่าด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น แก้วแก้วเขียวค่อนข้าง เหมือนเขียวขวดสไปซ์นะครับ เขียวเขียวค่อนข้างลึกเขียวลึกเลยนะครับ เขียว นะครับ โอเค พระแก้วหลวงพ่อเจียง วัดเจริญสุขารามรุ่นแรก สองสี่เก้าศูนย์ ขอบคุณครับ